Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
เค้ก
โลโลโล
Happy birthday
Day to you.
ขอบคุณนะครับ เชิญแก๊งลูกหมูนะครับมอบมาลัยจาก FC ทางบ้านให้กับน้องด้วยนะครับ พี่แต้วก็มีเพลงพิเศษมอบให้น้องด้วย อาจารย์พร้อมแล้วขอเพลงพิเศษนางเอกแต้วสุกัญญาลองสู้น้องฟังแล้วกันพี่น้องฟังน้ำกันครับ
แม่ล่ะค่ะกับพร้อม
มักบ้าหลุดน้องเนาะ
จ้า
คนรักเด็กใช่ไหม เอา
พร้อมกับพวงมาลัยจากแก๊งลูกหมูนะคะ
ปาดเอาพวกมาไล่มาเอา จัดจากน้อยครับพี่น้องขอบคุณนะครับขอบคุณนะฮะทุกท่านที่ร่วมกันอวยพรในสำหรับวันนี้นะครับเอาขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ อาจารย์พร้อมแล้วเชิญเลยนะครับเอาน้องแต้วสุกัญญาบอกความบันเทิงให้กับพี่น้องและก็ร้องให้พี่น้องในโอกาสพิเศษนำนะครับในสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับที่มาให้กำลังแรงใจครับกับระเบียบวาทะศิลป์นะฮะ โอ้ยเสียงกระสิเบิดแล้ว
กับบทเพลงพิเศษ
บทเพลงพิเศษช่วงนี้เชิญเลยครับ
เพลงเพื่อชีวิตค่ะพี่น้อง
ชีวิตไผ่
ชีวิตผู้ลอง
มักบ้ารุ่นน้อง
เอาอาจารย์ไปเลยครับผม
ดนตรีมา
ร้องได้ร้องช่วยกันนะฮะ
บ่กล้าบอกไป หัวใจมักเบารุ่นน้องได้เพียงจับจอบมองมองหมายปองเอาไว้ในใจ เว้าลอยสบตายามเขาผ่านมาผ่านไปเว้าน้ำจะคำยิ้มให้หัวใจคือจังมี แหง อยากควงแขนยางสิพ่อมีหวังอยู่บ่ รุ่นน้องกะจังแม่นลอ ใจน้องหักเกินขีดแดง อยากเว้าออกไป เผยใจว่าหักน้องแหงกับผิดที่ตรงตำแหน่งหูพอเว้าบ่ออกเลย ย่านเด้ ย่านเสียว่าเอ้ยเฮาบอกไปว่าหักเขา เขาเว้าเปรียบ